8 กลเม็ดเด็ดวางแผนการเงินให้ได้ผล ในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเดือนแห่งการเสียภาษี คงมีผู้ประกอบการรายย่อยจำนวนไม่น้อย ที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็ต้องมานั่งคิดคำนวณว่า ตอนนี้ธุรกิจทำเงินไปเท่าไหร่แล้ว แล้วจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ แต่ช้าก่อน มีเจ้าของกิจการจำนวนไม่น้อยที่สนุกกับการผลิตและการขาย จนลืมรอบคอบกับตัวเลขทางบัญชี แม้ธุรกิจไปได้แต่กำไรไม่เหลือ ดังนั้นถ้าที่ผ่านมาคุณไม่เคยเก็บหลักฐานอย่างจริงจัง ว่าธุรกิจคุณทำเงินได้เท่าไหร่ คุณยังไม่รู้เลยว่าธุรกิจที่ทำไปจะประสบความสำเร็จหรือไม่ คุณบอกไม่ได้ว่าแผนการตลาดของบริษัท work หรือเปล่า คุณไม่รู้ตัวเลขผลกำไรที่แน่ชัด เหล่านี้ล้วนเป็นกระจกที่จะสะท้อนบอกว่า จะรู้หรือไม่ว่าธุรกิจของคุณจะต้องเพิ่มผลกำไรได้อย่างไร การที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้น คุณจะต้องทำแผนการเงินและตรวจสอบถึงปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน จากนั้นหาทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุด 8 ขั้นตอนต่อไปนี้จะช่วยคุณวางแผนการเงินเบื้องต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ 1. วางแผนการเงินด้วยการประเมินว่าคุณน่าจะมีรายรับเท่าไหร่ต่อเดือน รวมทั้งวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นด้วย 2. ตรวจสอบแผนการเงินทุกเดือน ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาในการวางแผนการเงิน คาดเดากำไรขาดทุน แต่เมื่อทำเสร็จแล้วก็ไม่ใช่เอาใส่ไว้ในลิ้นชักแล้วจบกันไป คุณจะต้องหมั่นเอาแผนการเงินนั้นขึ้นมาตรวจสอบดูอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนด้วย 3. เมื่อขาดทุนไปแล้วไม่สามารถชดเชยได้ เมื่อคุณเปรียบเทียบแผนการเงินที่วางไว้กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้ว พบว่าคุณขายได้น้อยเกินไป หรือรายจ่ายมากเกินไป วิธีแก้ไขที่มักพบทั่วไปก็คือ เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยทำยอดคืน แต่ปัญหามีอยู่ว่าในความเป็นจริงนั้นเมื่อขาดทุนไปแล้ว ไม่สามารถนำยอดเดือนถัดไปมาชดเชยได้ เพราะถ้าผลกำไรเดือนถัดไปต่ำมาก ก็จะทำให้ผลประกอบการติดลบไปตลอดกาล 4. รีบปรับตัวทันที ดังนั้นถ้ารายรับได้ต่ำกว่าที่คาดไว้ พยายามทุ่มกำลังลงไปที่ยอดขายและการตลาด หรือไม่ก็หาหนทางที่จะเพิ่มยอดให้ได้ ถ้าตั้งรายรับในอนาคตไว้สูงมาก ให้หาทางลดต้นทุนให้ได้ อาจมีธุรกิจคล้ายๆกับของคุณอยู่ในตลาดอีกมากมาย ลองศึกษาดูว่าเขามีกลยุทธ์อะไรที่ทำให้ธุรกิจอยู่ได้ 5. คิดก่อนใช้ เมื่อคุณเริ่มคิดที่จะทำแผนการเงิน ให้รวมค่าใช้จ่ายด้านการตลาดและการขายเข้าไปด้วย ประเมินรายรับที่คาดว่าจะได้นำมาเทียบราคาต้นทุนก่อนที่คุณจะซื้ออะไรก็ตามในครั้งต่อไป คุณสามารถเพิ่มยอดกำไรได้ง่ายๆ ด้วยการยืดการซื้อออกไปเป็นเดือนถัดไป หรือ 3 เดือนถัดไป หรือ 1 ปีถัดไป 6. จงอย่าตื่นกลัวที่จะจ้างพนักงาน จริงอยู่ว่าร้านอาหารจะคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเด็กเสิร์ฟ แต่ก็มีธุรกิจอีกหลายอย่างที่จำกัดตัวเองด้วยการไม่จ้างพนักงาน ธุรกิจเกือบจะทุกประเภทสามารถเพิ่มยอดขายได้จากการจ้างพนักงาน ไม่ว่าจะจ้างประจำหรือทำเป็นสัญญาจ้าง คุณเอาสมองของคุณไปคิดเรื่องการเพิ่มยอดขายดีกว่าการไปส่งของ ส่งเอกสาร หรือจัดแฟ้มด้วยตนเอง 7. จ่ายเงินเดือนให้ตัวเอง ถ้าคุณเปิดบริษัทและมีการจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ทำไมให้คุณจัดสรรเงินส่วนหนึ่ง เพื่อให้เป็นเงินเดือนของตัวเองทุกเดือน ในแต่ละเดือนที่บริษัททำยอดได้ถึงเป้า ก็ให้จ่ายเงินเดือนตัวเองเต็มจำนวน แต่เมื่อใดที่บริษัททำยอดได้ไม่เป็นไปตามเป้าให้หักเงินเดือนตัวเอง และถ้าทำยอดได้เกินกว่าเป้าก็ให้จ่ายเป็นโบนัสตัวเอง การจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองนี้เป็นการส่งเสริมกระตุ้นให้ตัวคุณกระตือรือร้นที่จะทำให้บริษัทมีกำไร และ 8. กำไรกับรายรับคนละเรื่องกัน ไม่สำคัญเลยว่าคุณจะทำเงินเข้าบริษัทเดือนละกี่หมื่นกี่แสน ถ้าหากคุณมีรายจ่ายที่สูงหรือสูงกว่า มีบริษัทที่มีรายรับสูงๆ หลายแห่งล้มละลายก็ด้วยเหตุนี้ หวังว่าคุณคงไม่เป็นหนึ่งในนั้นก็แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุกมันนี่ และติดตามเรื่องราวดีๆได้ใน theowner.tv ครั้งหน้านะครับ